สวัสดีครับ ผมเอสนะครับเอส Slalom Trick แล้วกันเนาะอ่าผมเป็นผู้จัดนะฮะ แล้วก็เอ่อเป็นคนคิดแล้วก็ดูแลงาน Slalom Trick นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการจัดงานเกิดขึ้นเป็นงานใหม่ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Slalom on Track at Kaeng krachan ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งตรงกับวันวิสาขะพอดีเลยนะฮะ ข้อดีก็คืออะไรรู้ไหมฮะ วันเสาร์หยุดใช่ไหมฮะ วันอาทิตย์มีงาน วันจันทร์หยุดชดเชย Slalom Trick จริงๆแล้วเนี่ยผมจัดมาเนี่ยครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ แปด นะฮะ ก่อนหน้านี้นี่เราก็จัดกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะฮะ จัดมาประมาณสักโอ้สี่ห้าปีที่แล้วมั้ง พอถึงเวลาช่วงเหมาะสมแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็คิดว่าควรจะได้จัดงานกันสักที ก็เลยเราก็เลยคิดงานอะไรแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาว่าเออให้เราจะทำยังไงดีไหนๆจะ สองปีกว่าแล้วไม่ได้จัดละ เราจะคิดงาน แปลกๆยังไงให้กับ Slalom Trick เราก็เลยไปจัดใน track นะฮะ ใน track สนามแข่งรถแก่งกระจานนะฮะ สนามแก่งกระจานเซอร์กิต ก่อนหน้านี้เราเคยวางแผนแล้วแหละ ว่าเราอยากจะจัด Slalom Trick แนวนี้นะฮะ ก็คือแนวจัดอยู่ใน track โดยการใช้วางลายแบบสลาลม ก่อนหน้านู้นเลยเลยอ่ะเราจะมีงานแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอ Slalom Trick จะไม่ใช่งานที่ จัดบนลานกว้างนะฮะ แล้วก็วางกรวยตึ๊กๆๆๆแล้วก็ขับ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  เราพยายามจะเลี่ยงเรื่องพวกนี้นะฮะ อย่างเช่นเราเคยจัดใน สนามราชมังคลา สาเหตุที่จัดสนามราชมังคลาครั้งนู้นเนี่ยด้วยเหตุที่ว่าสลาลมเนี่ยเคยจัดมาในเมืองไทย สามสิบ กว่าปีที่แล้ว และไม่เคยจัดอีกเลย หายไปเลยกลับกลายเป็นงานอื่นๆ เช่นงานยิมคาน่าเป็นต้น ทีนี้เราก็เกิดคิดถึงขึ้นมาว่าสลาลมนี่จริงๆแล้วมันคือต้นแบบต้นฉบับของจิมคาน่า เป็นพื้นฐานของการแข่งรถ รองลงมาจาก quarter mile รองมาจากทางตรงนะฮะ แล้วก็มาเป็นสลาลม เราก็เลยจัดขึ้นมาเป็นสลาลมดีกว่านะฮะ เพราะว่าเราเป็นพื้นฐานต้นแบบต้นฉบับของของจิมคาน่าทั้งหลายแหล่นะฮะ ไอตัวสลาลมเนี่ยนะฮะ หมายความว่างั้น จากนั้นเราก็มาจัดแปลกๆคิดที่แปลกๆไปจัดในโกดังอย่างเงี้ยนะฮะ มีใครบ้ามันจัดแข่งรถในโกดังเสาเพียบ พื้นปูนขัดมัน ลื่นพืดๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออคิดอะไรอย่างเงี้ยรอบๆโกดังบ้างอะไรนะ เพราะฉะนั้นความเป็น Slalom Trick ของเราเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน ชัดเจนตรงที่ว่าเราจะต้องหา ไอเดียหา concept create งาน แข่งรถที่สนุกแปลก และก็ได้ทักษะกลับบ้าน ความสนุกความมันมันอยู่ที่ สนามแก่งกระจานเอง ตัวเขาเองเนี่ยตัวสนามแก่งกระจานเองเป็นสนามแข่งรถที่ ผมบอกตรงว่าผมชอบที่สุด สาเหตุเพราะว่าความความที่โค้งเขาเยอะ ขึ้นเขาลงเขาโค้งหักศอกโค้งยูเทิร์น โอ้โหสารพัดโค้งที่ความสนุกของเขาเนี่ยมันมีในสนามอยู่แล้ว เราพอเพิ่มกรวยเข้าไปวางในจุดต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ความสนุกของสนามที่สนุกอยู่แล้วทวีคูณมากขึ้น มันเป็นความยาวที่เรียกว่ายาวที่สุดที่การแข่งขันประเภทนี้เนี่ยเคยใช้มา ความยาวเต็มๆที่เพื่อนๆจะได้ขับคือ หนึ่ง กิโลเมตรถ้วน นะฮะ จากจุดสตาร์ทมาถึงจุด finish นะฮะผ่านกรวยผ่าน track ผ่านโค้ง S โค้ง U turn ผ่านกรวยที่ถูกวางเป็นด่านๆออกไป หนึ่ง กิโลเมตรเต็มๆ ที่เพื่อนๆจะได้สนุกในหนึ่งรอบ